โอเคครับสำหรับตัวละครที่ชื่อแน็กนะผมว่าแน็กเนี่ยเป็นคนที่เก็บอารมณ์ได้เก่งสุดๆแต่ใน EP 3เนี่ย แน็กเนี่ยต้องเขาเรียกว่าอะไรนะต้องดันให้ไปถูกไอ้เผชิญหน้ากับความจริงอะว่าตัวเองไม่สามารถรักษาอะไรเดิมๆได้แล้วซึ่งฉากเนี้ยฉาก EP 3เนี่ยแน็กกับมิวเนี่ยอินกันสุดๆอะผมบอกเลย
มิวเป็นคนที่เหมือนจะ move on แต่จริงๆก็กำลังสับสน แล้วก็อยากใช้โอกาสเพื่อในการพิสูจน์อะไรบางอย่างครับ แต่ว่าในจุดๆหนึ่งแล้วเนี่ยที่มิวเลือกทอยเนี่ยไม่ใช่เพราะว่ารักทอย แต่เพราะว่าอยากลองใจแน็กว่าถ้ามิวเลือกทอยจริงๆแล้วเนี่ยแน็กจะรู้สึกยังไงครับ
สำหรับใครที่ชอบดราม่านะครับก็ขอให้เตรียมใจไว้เลยนะครับกับดราม่าที่เข้มข้นและการตัดสินใจเปลี่ยนความสัมพันธ์เอ้ยเปลี่ยนเส้นทางความสัมพันธ์สิของตัวละครทั้งคู่ด้วยนะครับใช่ไหมครับคุณมิว
ใช่ครับ แฟนๆ ก็จะได้เห็นอีกด้านหนึ่งของมิวที่พยายามจะเข้มแข็ง แต่ก็มีมุมอ่อนแอที่มิวไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขาเป็นอะไร ก็ต้องติดตามเลยครับ
ครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับว่าความสัมพันธ์ของแน็กแล้วก็มิวจะไปทางไหนมันมีทั้งดราม่าแล้วก็ความอบอุ่นครับ
ใช่ครับ ก็หวังว่าทุกคนจะอินไปกับตัวละครในภาคนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามพวกเราสองคนนะครับ